DINKS
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ คำนี้ย่อมาจากคำว่า Double Income No Kids เป็นเทรนด์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ เราอยากชวนให้มารู้จักกันนะคะ DINKS นี้คือหนึ่งในเทรนด์ของการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่ได้รับความนิยม และความสนใจมากขึ้นในปัจจุบันนะคะ อธิบายได้ง่ายๆว่า DINKS หมายถึงคู่รักตั้งใจทำงานหาเงิน โดยที่ไม่ได้วางแผนที่จะมีลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งแผนการชีวิตของกลุ่มนี้นะคะ จะทำให้คนกลุ่มนี้สามารถใช้เงินไปกับตัวเองได้มากกว่า หรือมีโอกาสในการทำตามเป้าหมายทางการเงินได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ จากรายได้ที่เข้ามา2ทางและรายจ่ายที่น้อยกว่า คุณตัดสินใจที่จะมีลูก เพราะเราไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะว่า การมีลูกสักคนมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากในปัจจุบันค่ะ แต่ใช่ว่า การตัดสินใจแบบนี้คือการมีลูกจะสามารถทำให้ DINKS ได้เลยนะคะ เพราะถึงแม้ว่าเรามีรายได้เพิ่มขึ้น ถ้าเราเองยังใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย รายจ่ายเหล่านี้ ก็อาจทำให้เราเท่ากับเรามีลูกคนหนึ่งก็ได้เลยค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าเราไม่มีทายาทที่มาดูแลเราในตอนที่เราชรา ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการทำ DINKS ให้ประสบความสำเร็จได้นั้น ก็คือการวางแผนการเงินให้ดีค่ะ ปัจจัยต่างๆนะคะที่เราควรจะคำนึงถึงตอนที่เราวางแผนไม่ว่าจะเป็นการออมเงิน ร่วมกันกับเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะยาว การลงทุนร่วมกันเพื่อเงินออมนั้นงอกเงย พอใช้ในยามที่เราชรา หรือไม่มีรายได้ หรือแม้แต่การทำประกันสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน นอกจากนี้แล้วนะคะแนวทางการวางแผนของ DINKS สามารถนำมาปรับใช้กับคนที่มีลูกได้เช่นกันค่ะ เพราะการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ จะสามารถช่วยลดภาระของการเลี้ยงดูในยามที่เราเข้าสู่วัยชรา ลูกๆก็สามารถไปใช้ชีวิตอย่างสบายใจได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ บทความสรุปว่าเขาแนะนำว่าให้ทุกคน ไม่ว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนะคะ ให้วางแผนการเงินให้ดีให้รอบคอบ เพื่อเราได้ไม่ลำบาก หรือเป็นภาระในวันข้างหน้าต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast